สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ สิทธิประโยชน์นะที่ข้าราชการบำนาญจะได้รับจากทางราชการนะครับ ทั้งก่อนตายและหลังตายนะครับ หลายท่านคงทราบดีอยู่แล้วละครับ แต่ว่าข้าราชการบำนาญอย่างเรานะฮะบางครั้งก็หลงลืมได้ เราบันทึกเก็บไว้ จะได้นำขึ้นมาทบทวนเวลา ที่เราหลงลืมได้นะครับก็ขอเชิญนะฮะเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับ ครับในวันนี้นะฮะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง ข้าราชการบำนาญนะจะได้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างจากทางราชการนะครับ สิทธิประโยชน์ของข้าราชการบำนาญนะผมขออนุญาตแบ่งเป็น2ส่วนนะฮะสิทธิประโยชน์ก่อนตายกับสิทธิประโยชน์หลังตาย สิทธิประโยชน์ก่อนตายนั้นก็ได้แก่เงินบำนาญได้รับเป็นรายเดือนนะ บำเหน็จดำรงชีพ เงินกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ เงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร เงินสวัสดิการเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล สิทธิในการแต่งเครื่องแบบข้าราชการบำนาญนี่ก่อนตายนะ หลังตายก็มีพวกเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ เงินบำเหน็จตกทอด เงินช่วยพิเศษ3เท่าของบำนาญ การขอพระราชทานเพลิงศพ การขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นต้นนะครับ สำหรับสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ท่านที่เลือกรับบำเหน็จไปแล้วย่อมไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้เลยนะครับ อันท่านใดที่รับบำเหน็จนะฮะ ย่อมไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้นะครับ ข้อพิจารณาครับ ข้อ1นะครับ ท่านที่เลือกรับบำเหน็จ ท่านได้ตัดขาดจากทางราชการไปแล้วโดยสิ้นเชิง เหมือนกับท่านตัดบัวไม่เหลือใยเลยทีเดียว ทางราชการก็เลยไม่สามารถจะเข้าไปดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลท่านได้อีกต่อไปนะครับ 2ครับ ท่านที่รับบำเหน็จนะครับ เมื่อสูงวัยนะท่านต้องระวังนะครับ ท่านต้องอาศัยลูกหลานบริวารชาวบ้านเขานะครับ ดังนั้นท่านก็อาจจะต้องมีการตอบแทนน้ำใจรวมทั้งต้องให้เขาหยิบยืมเงินไปบ้าง เวลาเขาจะมาหยิบยืม ซึ่งในไม่ช้านะฮะเงินบำเหน็จที่ท่านได้รับไปเป็นเงินก้อน หวังจะได้ใช้ ยามบั้นปลายชีวิตหรือลงทุนอะไรต่างๆของท่านก็ว่าไป ก็ไม่ได้ใช้แล้วครับ ก็จะไปเสียหายกับพวกนี้หมดนะ หลังจากเงินบำเหน็จหมดแล้วนะครับ คนที่จะมาเกื้อกูลก็ค่อยๆหายไปทีละคนสองคนนะ ระวังให้ดีนะครับ และเงินที่เขายืมไปนะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะได้คืนมั่งไม่ได้คืนมั่งหรือไม่ได้คืนเลยนะครับ ประเด็นที่3ครับ ท่านที่เลือกรับบำนาญนั้น ท่านยังอยู่ในระบบราชการ ดังนั้นทางราชการย่อมดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลต่อไปจนตาย และบางส่วนยังตกทอดไปยังทายาทภายหลังที่ท่านตายไปแล้วได้อีกด้วย ท่านที่เลือกรับบำนาญผมว่าคิดถูกแล้วนะครับ สิทธิประโยชน์ที่ข้าราชการบำนาญจะได้รับจากทางราชการนะก็จะมีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งนะครับก็ได้รับบำนาญรายเดือน ซึ่งเงินบำนาญก็จะออกในวันที่ นับตั้งแต่วันสุดท้ายของเดือนเข้ามา6วัน นับเฉพาะวันทำการนะครับถ้าวันสุดท้ายของเดือนเป็นวันหยุดราชการก็ไม่นับนะฮะให้นับวันถัดเข้ามาเป็นวันสุดท้ายแทนนะครับ ก็นับเข้ามา6วันนะครับเงินบำนาญรายเดือนของเราก็จะออกแล้วนะครับ เช่น ในรูปนี้นะฮะ วันที่23เนี่ยวันจันทร์นะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับวันที่23วันจันทร์24 25 26 27 28 29 30นับจากวันที่30ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของเดือนและก็เป็นวันทำการด้วยนะครับ แล้วก็เข้ามา27ก็เป็นวันที่2นะฮะพฤหัส26เป็นวันที่3พุธ25วันที่4อังคาร เป็นวันที่5และจันทร์วันที่23เป็นวันที่6ครับเงินจะออกวันที่23ครับสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2563นะครับ ผมจึงให้คำขวัญ ข้าราชการบำนาญเอาไว้ว่านะครับ ข้าราชการบำนาญนะรวยไม่ทนแต่ก็จนไม่นานแล้วครับ คือเวลาเราจะจนก็ช่วงปลายเดือนนะฮะเริ่มจะอัตคัดสักเล็กน้อย แต่พอสิ้นเดือนปั๊บนะฮะ เราก็จะมีเงินบำนาญของเราเข้ามานะเรียกว่ารวยก็ไม่ทนนะแต่จนก็ไม่นานนะไม่เดือดร้อนมากก็อยู่กันได้นะครับ2นะครับสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรนะ ทั้งนี้เมื่อปี 2523 นะกระทรวงการคลังก็ได้แก้ไข ให้สวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรนะครับให้ครอบคลุมไปถึงผู้ได้รับบำนาญด้วย ดังนั้นผู้ที่รับบำนาญก็สามารถจะเบิกนะฮะสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาบุตรได้นะครับ สำหรับบุตรตั้งแต่อายุ3ปีถึง25ปีนะครับที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ จำนวนไม่เกิน3คนนะ แต่บุตรบุญธรรมและบุตรที่ยกให้คนอื่นไปแล้วไม่มีสิทธิ์มาเบิกนะครับ 3 สิทธิเกี่ยวกับสวัสดิการการรักษาพยาบาลทั้งของตนเองบิดามารดาของตนคู่สมรสและบุตรบุตรจะหมดสิทธิ์นะครับเมื่อบรรลุนิติภาวะครับก็คืออายุ20ปีบริบูรณ์นะฮะหมดสิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลนะครับ 4 ครับสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำเหน็จดำรงชีพบำเหน็จดำรงชีพก็คือบำเหน็จตกทอดนั่นแหละครับทีนี้ก็เอามาให้ใช้ก่อนตาย15เท่าของบำนาญ แต่ไม่เกิน 500,000 บาทโดยแบ่งจ่ายเป็น3งวด จ่ายเมื่ออายุ60ตอนที่เราเกษียณเนี่ย 200,000 บาท จ่ายเมื่ออายุ65อีก 200,000 บาท และที่เหลือก็มาจ่ายที่อายุ70ก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับนี่หลายท่านก็ยังงงว่าเอ๊ะมันคิดยังไงนะบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยก็ไม่ยากครับสมมุติว่าบำนาญรายเดือนของท่าน 40,000 นะฮะตามนี้นะฮะ บำเหน็จดำรงชีพ15เท่าก็15คูณเข้าไปก็เป็น เงิน 600,000 บาทนะครับ 600,000 บาทนี้มาจ่ายเป็น เมื่ออายุ60 200,000 ครับ เมื่ออายุ65อีก 200,000 เป็น 400,000 แล้วใช่ไหมครับก็เหลือเงินในส่วนนี้ 200,000 จ่ายได้ไม่เกิน 500,000 ครับก็มาจ่ายเมื่ออายุ70อีก 100,000 อันนั้นจึงเหลือเงินส่วนของบำเหน็จดำรงชีพเนี่ยที่เราจ่ายไม่หมดอีก 100,000 ฮะก็ไปบวกกับบำเหน็จตกทอดนะฮะ ก็เป็น 700,000 ตกทอดไปให้กับ ทายาทต่อไปนะครับ 5 เมื่อข้าราชการบำนาญตาย ทายาทก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำเหน็จตกทอด30 เท่าของบำนาญบวกเงินชคบ.เงินช่วยค่าครองชีพสำหรับผู้ที่ได้รับเบี้ยหวัดบำนาญ ลบด้วยบำเหน็จดำรงชีพที่ได้รับไปแล้ว นี่เพิ่งมาได้ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ 2551 นะครับเขาแก้ไขกฎหมายนะ ให้บวกชคบ.ไปด้วยนะครับนี่ชคบ.บางคนก็ไม่ได้แล้วครับไม่มีแล้วฮะคนที่จะมีก็คือบำนาญไม่ถึง 10,000 รัฐบาลก็จะโปะให้ เป็นค่าครองชีพเพิ่มมาอีก ให้ครบ 10,000 บาทนะครับเขาโปะเท่าไหร่ ให้มันครบ 10,000 บาทตรงนั้นนะคือชคบ.ตอนก่อนก็มีแค่บำนาญ คูณ30เท่าอย่างเดียวตอนหลังมีชคบ.ด้วยก็เลยเอาบำนาญบวกชคบ.คูณ30เท่าเข้าไปเป็น บำเหน็จตกทอดครับ และเขาก็ไปแบ่ง ให้ข้าราชการบำนาญนะฮะใช้ก่อนตาย15เท่า เป็นบำเหน็จดำรงชีพนะฮะตามที่กล่าวมาแล้วนะครับ ข้อ6นะครับเมื่อข้าราชการบำนาญตาย ทายาทก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินช่วยเหลือพิเศษ3เท่า ของเงินบำนาญบวกชคบ.อันนี้ก็ให้มาตั้งแต่1 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นต้นไปนะครับเขามาบวกชคบ.ให้ด้วยเนี่ยนะครับ7ครับข้าราชการบำนาญยังมีสมาชิกภาพจากการเป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ของหน่วยงานที่เคยเป็นสมาชิกอยู่ต่อไป จนสิ้นชีวิต หรือว่า หมดสมาชิกภาพโดยเหตุอื่นนะฮะ กรณีนี้นะครับผู้ขอรับบำเหน็จ ก็อาจเป็นสมาชิกต่อไปได้หากข้อบังคับของสหกรณ์เขียนผ่อนปรนไว้ให้ครับ ข้อ8นะครับสำหรับข้าราชการครูที่เป็นสมาชิกชบคนะฮะ เมื่อเป็นข้าราชการบำนาญก็ยังมีสิทธิ์เป็นสมาชิกชบคต่อไปนะครับจนสิ้นชีวิตยกเว้นถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหตุอื่นนะครับ สำหรับครูที่รับบำเหน็จนะฮะ ท่านก็ยังเป็นสมาชิกต่อไปได้ในกรณีนี้นะครับสำหรับชบคนะครับโดยต้องไปแจ้งที่สกสคขอส่งชบคต่อไป ซึ่งท่านอาจจะส่งด้วยตนเองหรือให้หักผ่านบัญชีธนาคารทุกเดือนก็ได้ จนท่านสิ้นชีวิต ยกเว้นว่าจะถูกตัดสิทธิ์ด้วยเหตุอื่นนะครับเพราะนั้นก็อันนี้สำหรับ ครูที่รับบำเหน็จก็ ยังได้ประโยชน์อยู่นะสำหรับชบคนะฮะแต่ต้องไปแจ้งนะครับกับสกสคครับ ข้อ 9 ครับ ข้าราชการบำนาญ มีสิทธิ์แต่งเครื่องแบบข้าราชการบำนาญโดยเครื่องแบบข้าราชการบำนาญเนี่ย ทั้งเครื่องแบบปฏิบัติราชการสีกากีและก็เครื่องแบบปกติขาวนะครับก็มีลักษณะเช่นเดียวกับ เครื่องแบบของข้าราชการประจำนะยกเว้นเครื่องหมายแสดงสังกัดที่ปกเสื้อด้านหน้านะ ข้างขวามือนะครับก็ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายอักษรนกหรือว่านอกประจำการแทน ส่วนปกด้านซ้ายก็ยังคงติดเครื่องหมายแสดงสังกัดแบบเดิมอยู่นะครับ ข้อ 10 ครับข้าราชการบำนาญเมื่อตายก็มีสิทธิ์ขอพระราชทานเพลิงศพและขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ได้นะฮะอีกส่วนหนึ่งด้วยดังนั้นฮะข้าราชการบำนาญก็มีสิทธิประโยชน์ที่ทางราชการจัดไว้ให้อย่างน้อย10ประการนะครับดังที่กล่าวมานี้ ท่านก็สามารถไปใช้ สิทธิ์ที่เขาจัดไว้ให้ได้อย่างเต็มที่ครับ
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ